ตอนนี้นะครับมาดูกันว่าโรคเชื้อราไฟทอปธอร่าในต้นทุเรียนนะครับวิธีดูทุเรียนว่าเป็นไม่เป็นนะครับ ที่มันเป็นดำๆคราบดำๆตรงนี้นะครับ วงๆนี้นะครับ อันนี้คือเป็นเชื้อราแล้วมันก็จะมีน้ำไหลเยิ้มๆออกมา
ตอนกลางคืนจะเห็นชัดนะเพราะว่าเป็นที่ว่าต้นไม้มันคายน้ำออกมานะ
นี่คือเป็นเชื้อราตรงนี้ก็เป็นนะครับ วิธีการรักษา
เราก็ต้องขูดให้ให้ให้แผลเนี่ยอยู่ตรงกลางนี่ก็ต้องเอาถากถากออกไปให้เห็นเนื้อดีเลย เพื่อให้มันพ้นแผลเขา
อ่า ครับ
แล้วก็ฉีดยา
แผลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่แผลตรงไหนฉีดตรงนั้นนะไม่เป็นก็ฉีดได้ ฉีดได้หมดแต่เราจะไม่ที่เป็นเป็นแผลครับ
อ่าในตรงนี้เป็นแผลครับ สถิตผงดำกล่องส้ม แล้วก็จะมียาคาร่าตัวเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคพืชเกี่ยวกับเรื่องเชื้อรา
อันนี้ใหม่คือเราเราเพิ่งเพิ่งขูดนะฮะ
อ๋อ อันนี้เกิดใหม่ โอเค แต่ข้างล่าง
ข้างล่างตอนแรกมันจะเป็นเนี่ย
ที่ฉีดไปแล้วสองรอบ
อันเดิมมันมันจะมีน้ำเยิ้มออกมาทุกอันที่เป็นวงๆเนี่ยเป็นน้ำฮะ
อ่า ครับ
แต่ตอนนี้มันแห้ง
อืม
อ่าอยากให้เพื่อนๆลองใช้ดูนะครับ ว่ายาตัวนี้ดีไม่ดีผมลองใช้อยู่ได้สองรอบสองครั้งผลที่ได้มาก็น่าพอใจครับแผลแห้งขึ้นน้ำไม่เยิ้มเหมือนเหมือนเหมือนตอนที่ยังไม่ได้ใช้
อ๋อ
ครับผมลองลองมาใช้ดูครับ